หญิงสาวที่หมดสติไปถึง ห้า ปี แล้วจู่ๆท้องของเธอกลับเติบโตขึ้นมา ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะเปิดเผยความลับที่น่าสะพรึงกลัว นี่คือเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน พร้อมแล้วหรือยังที่จะเปิดเผยความจริงที่ทุกคนต้องตกใจ ติดตามจนจบแล้วคุณจะรู้ว่าเธอจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้าง หญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่านภาเธอเป็นหญิงสาวที่เคยมีชีวิตปกติสุขมีงานทำที่มั่นคง และคนรักที่คอยดูแลแต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อวันหนึ่งเธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรง รถที่เธอนั่งไปพลิกคว่ำหลายรอบก่อนที่จะหยุดนิ่ง ท่ามกลางความมืดมิดของคืน ทีมแพทย์ที่มาถึงต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการช่วยชีวิตเธอ เมื่อพาถูกนำส่งโรงพยาบาล เธอไม่มีสติสัมปชัญญะเลยแม้แต่น้อย หัวใจเธอหยุดเต้นไปหลายครั้งแต่ทีมแพทย์สามารถดึงเธอกลับมาได้ หลังจากนั้นเธอถูกวินิจฉัยว่าอยู่ในภาวะโคม่ามานานถึงห้าปี ในระหว่างที่เธอหลับไหลในห้วงความมืดนั้น ทุกคนในโรงพยาบาลต่างคาดหวังว่าจะไม่มีปาฏิหาริย์ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่น่าเป็นไปได้ก็เกิดขึ้น เช้าวันหนึ่งขณะที่แพทย์กำลังตรวจสอบสภาพของนภา พวกเขาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ผิดปกติ ท้องของเธอเริ่มขยายขึ้นอย่างช้าๆ จากที่ไม่มีอะไรตอนแรกตอนนี้กลับเห็นได้ชัดเจน แพทย์ตกใจจนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง พวกเขาต้องทำการตรวจซ้ำหลายครั้งเพื่อยืนยันสิ่งที่เห็น หลังจากทำการตรวจเลือดและการสแกน ผลที่ออกมาช็อกยิ่งกว่าเดิม นภามีท้อง ทั้งๆที่เธอไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ คำถามที่ทุกคนอยากรู้คือใครคือพ่อของเด็ก ในขณะที่โรงพยาบาลเต็มไปด้วยความงุนงงและสับสน มีคนเริ่มพูดถึงทฤษฎีต่างๆที่เป็นไปได้ บางคนบอกว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ในช่วงที่เธออยู่ในโคม่า อาจมีบางอย่างที่ไม่อธิบายได้เกิดขึ้น คำถามนั้นค้างคาอยู่ในใจของทุกคน เมื่อผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมา มันยิ่งทำให้ทุกคนในโรงพยาบาลตกตะลึง ผลการตรวจไม่ตรงกับใครในครอบครัวของนภา และไม่ตรงกับใครในบุคคลที่เคยเกี่ยวข้องกับเธอ เรื่องราวนี้ยังคงเป็นปริศนา และทุกคนในโรงพยาบาลไม่สามารถหลุดพ้นจากความสงสัย นภาเองก็มิอาจจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ ท่ามกลางความมืดที่เธอเคยหลับไหล เธอกลับมาพร้อมกับคำถามที่ไม่มีคำตอบ ในขณะที่ท้องของเธอกำลังเติบโต ความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ยังคงเป็นปริศนา และมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ แต่ทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ต่างรู้สึกถึงความน่ากลัวที่แฝงอยู่ เรื่องนี้จะยังคงเป็นความลึกลับที่ค้างคาอยู่ในจิตใจของทุกคน เมื่อข่าวการตั้งครรภ์ของนภาถูกเผยแพร่ไปทั่วโรงพยาบาล คนเริ่มพูดถึงเรื่องนี้ในทุกๆมุมของโรงพยาบาล บางคนพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่ยิ่งพวกเขาค้นคว้ายิ่งพบว่ามีแต่คำถามที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลายคนสงสัยว่าอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ธรรมดากำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะมีปาฏิหาริย์ที่ไม่สามารถเข้าใจได้ นภาเองรู้สึกเหมือนเธอกำลังถูกดึงเข้าสู่ความมืดมิดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เธอตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลอย่างยาวนาน และพบว่าตัวเองมีบางสิ่งในท้องที่เธอไม่สามารถจำได้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร วันหนึ่งขณะที่นภานั่งอยู่บนเตียงในห้องคนไข้ เธอเริ่มรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวในท้อง มันเหมือนกับการกระตุกเล็กๆที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอจับท้องของตัวเองแน่น ดวงตาของเธอเบิกกว้างเมื่อรู้ว่ามีชีวิตเล็กๆที่เติบโตอยู่ภายในตัวเธอ ความรู้สึกนั้นแปลกประหลาดและน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกัน ยิ่งเธอพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยิ่งเธอพบว่าทุกอย่างยิ่งซับซ้อนและยากที่จะอธิบาย ท่ามกลางความสับสนและความเครียด เธอเริ่มมีภาพฝันประหลาดที่หลอกหลอน ภาพของชายคนหนึ่งที่เธอไม่เคยเห็นหน้า เขากำลังยิ้มให้เธอจากที่ไกลๆ และบางครั้งเขาก็พยายามยื่นมือมา เหมือนกับว่าเขากำลังเรียกเธอไปหามัน นภารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่พาดผ่านร่างกายของเธอ และในทุกครั้งที่ภาพนั้นปรากฏ เธอจะรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่กำลังเฝ้ามองเธออยู่จากมุมมืด ในที่สุดการค้นหาความจริงเริ่มบีบคั้นหัวใจของนภา เธอต้องการคำตอบ แต่ทุกคำตอบที่เธอได้รับกลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกสับสนและหวาดกลัวมากขึ้น ทุกคนในโรงพยาบาลยังคงพูดถึงเรื่องราวของเธอ และหลายคนเริ่มคิดว่าเธออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติ การตั้งครรภ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ และผลตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ มันกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องตั้งคำถาม และท่ามกลางความสงสัยที่ทวีขึ้น นภาก็เริ่มรู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวเธอกำลังเปลี่ยนแปลงไป บางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้กำลังดึงเธอลงไปในความมืด ความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในคืนหนึ่งขณะที่นภานอนหลับอยู่ในห้องคนไข้ เธอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวในท้องอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่แค่การกระตุกเล็กๆแต่มันเหมือนกับการเคลื่อนไหวที่เต็มไปด้วยพลังบางอย่าง เหมือนกับว่ามีชีวิตที่กำลังดิ้นรนอยู่ภายในตัวเธอ นภาลืมตาขึ้นอย่างตกใจ เธอมองไปรอบๆห้องที่มืดมิด เสียงเครื่องมือทางการแพทย์ที่ดังอยู่ในห้องดูเหมือนจะกลายเป็นเสียงที่แผ่วเบาลง และท่ามกลางความเงียบเธอกลับได้ยินเสียงกระซิบบางอย่าง เสียงที่ดูเหมือนจะมาจากภายในตัวเธอเอง ปล่อยให้มันเกิดขึ้น เสียงนั้นกล่าวนภาตกใจจนไม่สามารถหายใจได้ เธอพยายามขยับตัวแต่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ยึดร่างของเธอไว้ มือของเธอเย็นเฉียบ เธอเริ่มรู้สึกถึงอาการหวาดกลัวที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เหมือนกับว่าเธอกำลังสูญเสียการควบคุมตัวเอง ทุกอย่างในห้องเริ่มหมุนไป เหมือนกับโลกกำลังถล่มรอบตัวเธอ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง มันคือสิ่งที่เลือกเธอ นภาพยายามตะโกนแต่เสียงของเธอกลับหายไป เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลงไปในห้วงมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ภาพของชายคนที่ปรากฏในฝันเริ่มชัดเจนขึ้น เขายิ้มให้เธอ ยิ้มเหมือนจะรู้ว่าเธอกำลังจะพบกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ภาพนั้นจางหายไปเมื่อเสียงเครื่องช่วยหายใจดังขึ้น แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจับจ้องเธออยู่ และมันไม่ใช่แค่การตั้งครรภ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันคือการเชื่อมโยงบางอย่างที่ซับซ้อนกว่าที่เธอคิด ในที่สุดนภารู้สึกถึงบางสิ่งที่กระตุ้นให้เธอต้องหาคำตอบ แต่เมื่อเธอพยายามเข้าใกล้มัน ความมืดกลับดูดเธอลงไปอีกครั้ง และทุกคำถามที่เธอเคยถามตัวเอง กลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในความมืดที่ไม่มีทางออก ในขณะที่นภารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลงไปในความมืด เธอเริ่มเห็นภาพของชายคนนั้นอีกครั้ง ครั้งนี้เขายืนอยู่ท่ามกลางเงามืดและสายตาของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับ ใบหน้าของเขายิ้มบางๆอย่างรู้ดี แต่ยิ่งนภามองไปที่เขามากเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่แอบซ่อนอยู่ในแววตาของเขา เหมือนกับว่ามันมีบางอย่างที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ และยิ่งเธอพยายามขยับตัวออกจากสถานการณ์นั้น ยิ่งรู้สึกเหมือนมีมือที่ไม่เห็นดึงเธอให้อยู่ที่เดิม ท้องของนภาเริ่มกระตุกอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกเบาๆอีกต่อไป มันเหมือนกับว่าเด็กในท้องกำลังพยายามสื่อสารอะไรบางอย่าง นภารู้สึกถึงการขยับในท้องที่แข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับการเคลื่อนไหวที่ไม่ธรรมดา และท่ามกลางความสับสนและความกลัว เธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เธอต้องเลือก คำพูดนี้ทำให้หัวใจของนภาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอไม่สามารถเข้าใจว่าเลือกอะไร เลือกอะไรที่ยังไม่รู้จัก และเลือกอะไรที่เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องเลือก แต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่ในหูของเธอ เหมือนกับการเรียกร้องที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ ท้องของเธอเริ่มสั่นสะท้าน และทันใดนั้นเองสิ่งที่เคยเป็นเพียงแค่ฝัน กลับกลายเป็นความจริงที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทุกอย่างในห้องเริ่มสลายไป เหมือนกับว่าเธอกำลังถูกดึงเข้าไปในมิติอื่น และภาพของชายคนนั้นก็ค่อยๆจางหายไป แต่ในใจของนภา คำถามยังคงก้องอยู่ เธอต้องเลือก การตัดสินใจที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องเผชิญหน้า เธอจะทำอย่างไรต่อไป จะเลือกอะไรในโลกที่เต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ นภาหมุนตัวไปมาบนเตียงลมหายใจของเธอเริ่มเร็วขึ้นร่างกายสั่นสะท้านไปกับความวิตกกังวลที่พุ่งขึ้นมาในใจ เลือกอะไร คำถามนั้นยังคงสะท้อนอยู่ในหูเธออย่างชัดเจน ในใจของเธอรู้สึกถึงความมืดที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาและรอบๆตัวเธอก็เริ่มมีอากาศที่หนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังกลายเป็นที่แปลกประหลาดและอันตรายขึ้น เสียงกระซิบยังคงดังขึ้นซ้ำๆ เธอต้องเลือกอย่าปฏิเสธมัน นภาหลับตาลงหยดเหงื่อเย็นๆหลั่งไหลจากหน้าผากของเธอความหวาดกลัวเริ่มจับใจ และในขณะนั้น เองเธอก็รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวในท้องอีกครั้งมันรุนแรงขึ้นกว่าเดิม และเหมือนกับว่าเด็กในท้องกำลังต่อสู้เพื่อที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเธอ ทุกอย่างในห้องเริ่มเบลอไปและภาพของชายคนนั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเขายืนอยู่ที่มุมห้องมืดๆยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่ไม่สามารถอ่านได้ ทำไมนภาถามเบาๆราวกับจะถามคำถามกับตัวเองมากกว่า ชายคนนั้นเพียงแต่ยิ้มแล้วตอบด้วยเสียงที่เบาลงเพราะเธอเป็นคนที่ถูกเลือก ร่างของนภาทรุดลงไปบนเตียงข้อมือของเธอบีบแน่นความรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้เข้าไปในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในขณะนั้นเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่างในท้องราวกับว่ามีสิ่ง ที่กำลังเติบโตอยู่ภายในตัวเธอพร้อมที่จะหลุดออกมาในเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้เธอกลัวมากที่สุดไม่ใช่แค่การตั้งครรภ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้แต่เป็นการที่เธอเริ่มรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับสิ่งที่ไม่สามารถเห็นหรือสัมผัสได้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการทดสอบบางอย่าง การทดสอบที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นภารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวในท้องอีกครั้ง ครั้งนี้มันไม่เหมือนกับครั้งไหน มันเป็นการเคลื่อนไหวที่หนักหน่วง เหมือนกับว่าเธอกำลังถูกดึงเข้าไปในสิ่งที่เธอไม่สามารถหลุดพ้นจากมันได้ และเมื่อเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เธอต้องเลือกหรือจะปล่อยให้มันเลือกเธอ ความกลัวทำให้หัวใจของเธอกระตุก เธอไม่รู้จะเลือกอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่เธอมั่นใจได้ก็คือ การเลือกนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล และไม่ว่าเธอจะเลือกอะไร มันอาจจะเป็นการเลือกที่ไม่มีทางกลับหลัง นภานั่งตัวตรงบนเตียงมือของเธอจับท้องตัวเองแน่นรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่รุนแรงในท้องราวกับเสียงเตือน จากบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นมันไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวของเด็กในท้องอีกต่อไปแต่มันเหมือนกับการกระตุ้นบางอย่างที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ เสียงกระซิบในหูของเธอยังคงดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับคำถามที่ทิ้งไว้ในหัวใจของเธอเธอต้องเลือกหรือจะปล่อยให้มันเลือกเธอ ร่างกายของนภาร้อนขึ้นเหมือนกับมีไฟบางอย่างที่กำลังลุกไหม้ภายในตัวเธอสั่นสะท้านรู้สึกถึงความกลัวที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงแต่เธอก็ไม่สามารถหลับตาหนีจากสิ่งนี้ได้ สายตาของเธอจ้องไปที่ชายคนนั้นที่ยืนอยู่ในมุมมืดของห้อง คราวนี้เขาก้าวเข้ามาใกล้ๆเธอ ใบหน้าของเขาเบลอเหมือนภาพที่อยู่ในฝันแต่มันชัดเจนพอที่จะเห็นรอยยิ้มที่ยังคงไม่เปลี่ยนไป เธอคือคนที่ถูกเลือกเขากล่าวเบาๆเสียงของเขามีพลังบางอย่างที่ทำให้ขนลุก เลือกอะไรนภาถามเสียงสั่นๆหัวใจของเธอเต้นรัวอย่างไม่หยุด ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้งแล้วชี้ไปที่ท้องของเธอเลือกที่จะรับมันหรือปล่อยให้มันไป ในขณะที่คำพูดเหล่านั้นลอยอยู่ในอากาศ นภารู้สึกถึงการกระตุกในท้องอีกครั้งมันไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวธรรมดาแต่เป็นการกระตุกที่รุนแรงและเต็มไปด้วยพลังที่ไม่สามารถควบคุมได้ เธอเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับสิ่งที่อยู่ภายในตัวเธอ สิ่งที่มันไม่ใช่แค่เด็กในท้องแต่มันคือบางสิ่งที่เธอไม่อาจเข้าใจได้ ทุกอย่างเริ่มหมุนไปรอบๆตัวเธอเปลี่ยนแปลงไปในทันทีทุกสิ่งเริ่มพร่าเลือนและห้องที่เธอเคยอยู่กลับกลายเป็นพื้นที่มืดมิด เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งตอนนี้เธอมีเวลาเลือก นภาหมุนตัวไปมาราวกับกำลังถูกดึงไปข้างหน้าขาทั้งสองข้างของเธอสั่นสะท้านความกลัวก่อให้เกิดความสับสนในใจ เธอต้องเลือกแต่จะเลือกอย่างไรในโลกที่ทุกคำตอบกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีวันจบ ในขณะที่นภายืนอยู่ท่ามกลางความมืดที่รอบล้อมเธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืน อยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยมีอยู่จริงสถานที่ที่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ท้องของเธอยังคงเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงราวกับสิ่งที่อยู่ภายในกำลังพยายามจะทำให้เธอเข้าใจบางอย่างแต่นภากลับรู้สึกเหมือนมันคือคำท้าทายที่เธอไม่สามารถตอบได้ เธอต้องเลือกเสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหูของเธอคำพูดเหล่านั้นเหมือนจะย้ำในใจของเธอไม่หยุด นภาหมุนตัวไปมองชายคนนั้นอีกครั้งเขายิ้มให้เธอรอยยิ้มที่ลึกลับและเต็มไปด้วยความหมายบางอย่างที่เธอไม่อาจเข้าใจได้ คุณเป็นใครนภาถามเสียงสั่นรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ชายคนนั้นก้าวเข้าใกล้เธออีกครั้งดวงตาของเขามีแสงแปลกๆส่องออกมาดูเหมือนจะรู้ว่าเธอกำลังเผชิญกับความสับสน ฉันไม่ใช่ใครแต่สิ่งที่อยู่ภายในตัวเธอคือคำตอบเขาตอบเสียงเรียบๆและนิ่ง นภารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลผ่านตัวเธอความรู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในหลุมลึก ทำไมต้องเลือกนภาถามต่อหัวใจของเธอกระตุกในความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้น ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้งแล้วกล่าวด้วยเสียงที่ทุ้มเพราะเธอไม่เพียงแต่ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่อยู่ในท้อง แต่เธอเป็นส่วนหนึ่งของการเลือกที่ยิ่งใหญ่ ความคิดของนภาล้นหลามไปด้วยคำถามแต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้ได้แน่ๆคือสิ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแค่การตั้งครรภ์แต่มันเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตของเธอ คุณหมายความว่าอะไรนภาถามเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความสับสน ชายคนนั้นยื่นมือมาแต่มันดูเหมือน จะไม่ได้เป็นแค่การยื่นมือธรรมดาแต่เหมือนกับการเชิญชวนให้เธอไปสู่บางสิ่งบางอย่าง เลือกแล้วเธอจะรู้ ท้องของนภาเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งคราวนี้รุนแรงกว่าเดิม มันเหมือนกับว่าเธอกำลังจะได้รู้ความจริงบางอย่างที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่มีพลังอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อนในตัวเอง และในขณะที่เธอเฝ้ามองชายคนนั้นยิ่งเธอพยายามหาคำตอบยิ่งรู้สึกเหมือนว่ามีบางสิ่งที่ดึงเธอไปข้างหน้า เธอจะเลือกอะไร นภายืนนิ่งอยู่ในที่นั้นมือของเธอยังจับท้องแน่นความรู้สึกสับสนและหวาดกลัวยิ่งทวีคูณเมื่อเธอมองไปที่ชายคนนั้นเขายังคงยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่ไม่สามารถอ่านออกได้เหมือนเคย เลือกแล้วเธอจะรู้คำพูดนั้นยังคงก้องอยู่ในหูของนภา เธอเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทานได้ราวกับว่ามีบางสิ่งภายในตัวเธอที่รู้คำตอบแต่กลับกลัวที่จะเปิดเผยมัน ท้องของเธอยังคงเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงแต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่การกระตุกธรรมดามันเหมือนกับเสียงสะท้อนของชีวิตที่กำลังเรียกร้องความสนใจ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและความเจ็บปวดที่ผสมผสานกันอยู่ในนั้น ทำไมต้องให้เลือกนภาถามเสียงสั่นความกลัวปะทุขึ้นมาในหัวใจของเธอ ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเธอใบหน้าของเขาไม่มีความรู้สึกใดๆแต่ดวงตาของเขากลับแฝงไปด้วยความลึกซึ้งที่เธอไม่อาจเข้าใจ เพราะเธอไม่สามารถหนีจากมันได้เขาตอบเสียงเรียบและท่ามกลางความเงียบรอบๆตัวเธอ นภารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งเธอไม่สามารถหาคำตอบใดๆได้แม้กระทั่งการเข้าใจความหมายของคำพูดนั้น ถ้าฉันเลือกจะเกิดอะไรขึ้น เธอถามออกไปด้วยเสียงที่เบาหวิว ชายคนนั้นยิ้มบางๆแล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เธอจะได้คำตอบทั้งหมดแต่ต้องแลกมาด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันกลับหลัง การเลือกนี้มันคือทางแยกที่ไม่สามารถหวนกลับไปได้ทุกคำตอบที่เธอได้รับจะทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล นภารู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจความกลัวที่ท่วมท้นเข้ามาเธอไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรและไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหน แต่เมื่อเธอมองไปที่ท้องของตัวเองเธอรู้สึกถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังเติบโตขึ้นภายใน เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้เธอต้องเลือกแต่เธอจะเลือกอย่างไรในโลกที่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ นภายืนนิ่งอยู่ในความมืดเธอรู้สึกถึงความเครียดที่เพิ่มขึ้นในใจขาทั้งสองข้างของเธอสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ ทุกสิ่งรอบตัวเธอดูเหมือนจะหายไปราวกับเวลาหยุดหมุนโลกที่เคยรู้จักกลายเป็นสถานที่แปลกประหลาดที่เธอไม่สามารถหาทางออก เสียงของชายคนนั้นดังขึ้นอีกครั้งทุกการเลือกมีผลที่ตามมา นภาหันไปมองเขาอีกครั้งรอยยิ้มของเขายังคงเหมือนเดิมไม่ได้สะทกสะท้านหรือเปลี่ยนแปลงอะไรราวกับว่าเขารู้ว่าเธอจะต้องเผชิญกับสิ่งนี้ในที่สุดแต่ฉันไม่เข้าใจนภาพูดออกมาความกลัวและสับสนเต็มไปหมดฉันไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร ชายคนนั้นยืนนิ่งแล้วค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้เธอรู้สึกถึงอุณหภูมิในห้องที่เย็นลงและบรรยากาศเริ่มเต็มไปด้วยความหนาวเย็นที่แปลกประหลาด การเลือกไม่จำเป็นต้องเข้าใจในตอนนี้เขาตอบด้วยเสียงที่ทุ้มลึกเธอแค่ต้องเลือกเพราะมันจะกำหนดสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป นภามองลงไปที่ท้องของเธอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหว ที่ไม่เคยหยุดแม้ในขณะที่เธอยืนอยู่ในความเงียบงันความเจ็บปวดและความหวาดกลัวเริ่มผสมผสานกันในหัวใจ แล้วถ้าฉันไม่เลือกนภาถามด้วยเสียงเบา ชายคนนั้นยิ้มบางๆเหมือนกับรู้คำตอบล่วงหน้าถ้าเธอไม่เลือกมันจะเลือกเธอ เสียงคำตอบนั้นเหมือนกับการเตือนภัยที่ดังขึ้นในหูของนภาความคิดของเธอกลับมาหยุดที่คำนี้ มันจะเลือกเธอ คำถามทั้งหมดที่เคยค้างคาในใจเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ไม่อาจคาดเดาได้ และในขณะที่เธอเริ่มตระหนักถึงความจริงนี้ภาพของชายคนนั้นเริ่มเบลอไปกลายเป็นแค่เงาในความมืด ในใจของนภา สิ่งที่เธอต้องการที่สุดตอนนี้คือการเลือก การเลือกที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง และในที่สุดเธอก็รู้ว่าเธอจะต้องยอมรับมัน ยอมรับการเลือกที่ยิ่งใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้า ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เธอจะไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีก นภายืนนิ่งอยู่ในความเงียบสัญชาตญาณของเธอเริ่มเตือน ให้รู้ว่าเวลาที่เธอมีเหลือน้อยเต็มทีทุกสิ่งที่เคยเป็นไปตามปกติกลับกลายเป็นความฝันที่บิดเบี้ยวไปหมดท้องของเธอยังคงเคลื่อนไหวไม่หยุดราวกับบางสิ่งที่กำลังตื่นตัวภายในเธอเอง เธอรู้สึกถึงอารมณ์ที่ผสมผสานกันระหว่างความกลัวความไม่เข้าใจและความหวังเล็กๆที่ยังคงมีอยู่ในใจ ฉันต้องเลือกแล้วใช่ไหมนภาพูดเสียงเบาเธอกระซิบออกมาเหมือนกับถามตัวเอง ชายคนนั้นยืนเงียบๆอยู่ข้างๆไม่พูดอะไรแต่รอยยิ้มของเขากลับทำให้รู้สึกถึงบางสิ่งที่หนักหน่วงในใจของนภามันเหมือนกับการยืนยันว่าเธอได้มาถึงจุดที่ไม่สามารถถอยหลังได้อีก ทุกอย่างที่เธอเคยรู้จักทุกสิ่งที่เคยเป็นสิ่งเหล่านั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทันทีที่เธอตัดสินใจ ท้องของเธอเริ่มกระตุกอีกครั้งคราวนี้แรงขึ้นรู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในตัวเธอสิ่ง ที่ไม่อาจควบคุมได้มันเหมือนกับการเคลื่อนไหวที่มีจังหวะของตัวเองที่เธอไม่สามารถหยุดยั้งได้ และในขณะที่เธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืดความรู้สึกนั้นก็ทวีความรุนแรงขึ้นราวกับว่าเธอกำลังยืนอยู่บนขอบของบางสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้ เธอต้องเลือกเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิมมันไม่ใช่แค่เสียงเรียกร้องมันเป็นเสียงที่มาจากภายในตัวเธอเอง เสียงที่ทำให้รู้สึกว่าเธอไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ นภาก้มลงมองที่ท้องของตัวเองอีกครั้งความรู้สึกที่มีต่อลูกในท้องชัดเจนขึ้นกว่าเดิม เธอสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้รู้สึกถึงการเติบโตที่เป็นเอกลักษณ์และลึกลับในทุกการเคลื่อนไหวของเด็กในท้อง เธอรู้ว่าเธอไม่ได้เลือกแค่สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเองแต่เธอกำลังเลือกชีวิตที่กำลังจะเริ่มต้นในอนาคต การเลือกนี้ไม่เพียงแต่เกี่ยวกับเธอเอง แต่มันเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกใบนี้ ในที่สุดนภารู้ว่าเธอต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ การเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปแม้ว่ามันจะนำไปสู่เส้นทางที่ไม่เคยมีใครรู้จัก ฉันจะเลือกนภาพูดกับตัวเองอย่างมั่นคงรู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ แล้วเสียงกระซิบก็เงียบลงเหมือนกับการยอมรับ เธอได้เลือกแล้ว ชีวิตใหม่ที่รออยู่ข้างหน้าจะต้องเริ่มต้น และการเดินทางของนภาก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นภารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งรอบตัวเธอทุกสิ่งที่เคยคุ้นเคยกลับดูแปลกประหลาดไปหมด หลังจากที่เธอได้เลือกแล้วทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปร่างกายของเธอเหมือนจะรับรู้ถึงการตัดสินใจนั้นและตอบสนองในทันที ท้องของเธอยังคงเคลื่อนไหวรู้สึกถึงสิ่งที่กำลังเติบโตภายในเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ ที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ ชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ในมุมห้องดวงตาของเขาจ้องมาที่เธอเหมือนรู้ว่าเธอได้ทำการตัดสินใจไปแล้วเขายิ้มอีกครั้งยิ้มที่ดูเหมือนจะมีความพึงพอใจแฝงอยู่ในนั้น เธอเลือกแล้วเขาพูดเสียงเบาแต่คำพูดนั้นกลับดังก้องในหัวของนภา เธอรู้สึกถึงความหนักหน่วงในใจมันไม่ใช่แค่การเลือกเพื่อชีวิตของเธอเท่านั้นแต่มันเป็นการเลือกเพื่ออนาคตของอีกชีวิตหนึ่งที่กำลังจะมา ความเงียบที่ยาวนานค่อยๆคลี่คลายไปและในขณะที่เธอหันมามองรอบๆตัวเธอก็รู้สึกถึงอากาศที่เริ่มอุ่นขึ้นราวกับว่าโลกภายนอกก็ได้ยินเสียงการเลือกของเธอ เธอไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้แต่นภาก็รู้ดีว่าเส้นทางที่เธอเลือกจะพาไปสู่บางสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ มันจะเปลี่ยนไปหมดใช่ไหม นภาถามเสียงแผ่วรู้สึกถึงน้ำหนักของคำถามที่ลอยอยู่ในอากาศ ชายคนนั้นไม่ตอบเขามองเธออย่างลึกซึ้งก่อนจะยิ้มอีกครั้งแล้วเดินถอยหลังไป ทุกการเลือกมีผลที่ตามมาเขากล่าวทิ้งท้ายแล้วหายไปในความมืด นภารู้สึกเหมือนกับโลกของเธอกลับสู่ความนิ่งงันอีกครั้งทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มค่อยๆชัดเจนขึ้นไม่ว่าเธอจะอยากหนีไปจากมันหรือไม่เธอก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเดินทางนี้ได้ และในตอนนี้เองที่นภารู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เด็กในท้องของเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เธอต้องดูแล และการเดินทางที่ไม่อาจย้อนกลับได้เริ่มต้นขึ้น ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอะไร มันคือการเดินทางที่เธอต้องเผชิญ และนภาก็พร้อมที่จะรับมือกับมัน ความมืดรอบตัวเริ่มจางลงทีละน้อยแสงอ่อนๆเริ่มแทรกเข้ามาจากที่ไหนสักแห่ง ทำให้ห้องที่นภายืนอยู่กลายเป็นสถานที่ที่รู้สึกอบอุ่นและไม่แปลกประหลาดเหมือนเมื่อก่อนทุกสิ่งเริ่มค่อยๆชัดเจนขึ้นเหมือนทุกสิ่งในโลกนี้รอคอยการตัดสินใจของเธอ แต่ในใจของนภายังคงเต็มไปด้วยคำถามไม่มีอะไรที่เคลียร์ขึ้นในทันทีความรู้สึกว่าวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ยังคงชัดเจนในใจเธอ ฉันจะทำอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นนภาพูดเบาๆพลางมองไปที่ท้องของเธอรู้สึกถึงการเติบโตที่มีพลังแฝงอยู่ภายใน เสียงของชายคนนั้นยังคงก้องในหูของเธอการเลือกไม่ใช่แค่การเลือกในวันนี้แต่มันคือการเลือกในทุกๆวันของชีวิต คำพูดนี้ทำให้นภาหยุดคิดทุกการตัดสินใจที่เธอเคยทำอาจไม่เคยมีผลมากเท่ากับตอนนี้เธอกำลังจะเป็นแม่ของชีวิตใหม่ ที่จะเกิดขึ้นและการเลือกในวันนี้จะส่งผลไปตลอดชีวิตของเธอและลูกที่กำลังจะมา เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ ในขณะที่เธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืดที่ค่อยๆจางหายไปความสงบที่แทบจะมองไม่เห็นก็เริ่มแทรกเข้ามาในใจเธอสิ่งที่เธอเคยกลัวเริ่มถูกแทนที่ด้วยความมั่นคงบางอย่าง แล้วท้องของเธอก็เคลื่อนไหวอีกครั้งในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การกระตุกธรรมดาแต่มันเหมือนกับการตอบสนองจากสิ่งที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้ เหมือนมันกำลังบอกว่าพร้อมแล้ว นภายิ้มให้กับตัวเองแม้จะยังเต็มไปด้วยคำถามและความไม่แน่ใจแต่ในใจเธอก็เริ่มรู้สึกถึงความมั่นคงในเส้นทางที่เธอเลือก มันจะต้องดีนภาพูดกับตัวเองเธอก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจแม้จะไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญมัน ทุกการเลือกที่เธอทำในวันนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่ไม่มีวันย้อนกลับไป การเดินทางของเธอเริ่มต้นจากที่นี่จากการตัดสินใจที่เธอทำ และในที่สุดเธอรู้ว่าเธอไม่เคยอยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้ นภาก้าวไปข้างหน้าในความเงียบความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสงบและความกลัวผสมปนกัน เธอรู้ว่าเส้นทางที่เธอกำลังก้าวเดินไปนั้นไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่ในหัวใจของเธอมันกลับเต็มไปด้วยความมั่นคงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ท้องของเธอยังคงเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยน แต่ในครั้งนี้มันรู้สึกเหมือนกับการยืนยัน ถึงชีวิตที่กำลังเติบโตขึ้นภายในราวกับการเชื่อมโยงบางอย่างที่เธอไม่สามารถมองเห็นแต่สามารถรู้สึกได้ มันจะต้องดี นภาพูดซ้ำกับตัวเองอีกครั้ง เธอก้าวเดินไปข้างหน้าเหมือนกับการออกเดินทางที่ยิ่งใหญ่แม้ว่าไม่รู้ว่าเส้นทางจะพาเธอไปที่ไหน แต่มันไม่สำคัญอีกแล้ว เพราะทุกการก้าวเดินเป็นการเลือก และทุกการเลือกจะเป็นการเปิดประตูสู่อนาคตใหม่ ไม่นานหลังจากนั้นนภาก็เดินมาถึงประตูที่ดูเหมือน จะเป็นทางออกจากห้องนี้ประตูที่เต็มไปด้วยแสงสว่างที่เปล่งประกายออกมาความอบอุ่น ที่มาจากแสงนั้นทำให้เธอรู้สึกถึงความหวังที่กลับคืนมาในใจ เธอหยุดยืนที่หน้าประตูหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะยิ้มให้กับตัวเอง ฉันพร้อมแล้ว เธอกล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่นแม้จะมีความกังวลแฝงอยู่บ้าง แต่นภารู้ว่าเธอได้ตัดสินใจอย่างดีที่สุดแล้ว แล้วประตูก็เปิดออกอย่างช้าๆทันทีที่นภาก้าวเข้าไปแสงจากภายนอกก็ทำให้ห้องที่เคยมืดมิดสว่างใสขึ้นจิตใจของนภารู้สึกเหมือนกับได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ เมื่อแสงเข้ามาถึงตัวเธอเธอก็รู้สึกถึงความร้อนของมัน ความอบอุ่นที่ทำให้ร่างกายของเธอรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวา เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่เธอก็มั่นใจว่าเธอจะไม่ยอมให้ตัวเองหลีกหนีจากการเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ การเลือกครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเลือกสำหรับเธอแต่เป็นการเลือกสำหรับชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และในที่สุดนภาก็รู้ว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่เธอจะเดินไปจนถึงที่สุด โดยที่เธอไม่เคยเดินเพียงลำพัง นภาก้าวข้ามประตูไปอย่างมั่นคงความอบอุ่นจากแสงภายนอกทำให้เธอรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจนขึ้น ทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเธอรู้ว่าตอนนี้ทุกสิ่งที่เธอเผชิญมาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ไม่มีทางหวนกลับ แสงที่สาดส่องเข้ามาทำให้ห้องที่เคยเต็มไปด้วยความมืดกลับกลายเป็นสถานที่ที่สดใสทุกสิ่งรอบตัวเธอดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปตามการตัดสินใจของเธอความรู้สึกของการเป็นแม่เริ่มเด่นชัดในใจเธอรู้ว่าไม่เพียงแต่เธอจะต้องเตรียมตัวเองแต่ยังต้องเตรียมพร้อมให้กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตใหม่ที่จะมา ฉันทำมันได้นภาพูดกับตัวเองด้วยเสียงที่มั่นใจเธอยิ้มให้กับตัวเองอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนรู้สึกถึงความภาคภูมิใจที่ได้ยืนอยู่ในที่นี้ แต่ในขณะที่เธอก้าวเดินต่อไปเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากเบื้องหลัง มันไม่ใช่เสียงของคน แต่มันเป็นเสียงที่คล้ายกับการเคลื่อนไหวของบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เธอหันกลับไปมองแต่ไม่เห็นอะไรเลย ความรู้สึกว่าสิ่งที่ไม่เห็นได้ติดตามเธอมา ยังคงทำให้เธอรู้สึกถึงความแปลกประหลาดในใจเธอหายใจลึกๆเพื่อลดความกลัวที่เริ่มลุกขึ้นมาอีกครั้ง ไม่มีอะไรต้องกลัวเธอกล่าวกับตัวเองเสียงแข็งท้องของเธอยังคงเคลื่อนไหวภายในแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆแล้วในวินาทีนั้นเองเสียงของชายคนนั้นก็ย้อนกลับมาในความคิดของเธอทุกการเลือกมีผลที่ตามมานภากลับมาเงียบและค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังสิ่งที่เธอไม่สามารถคาดเดาได้ในตอนนี้คือสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ความจริงที่เธอเลือกแล้วจะต้องเผยออกมาในไม่ช้า เธอหยุดคิดไปสักพักแล้วมองขึ้นไปยังฟ้าเห็นแสงสว่างที่ยามนี้ดูสดใสเปล่งประกายอย่างน่าทึ่ง มันเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ที่ทุกสิ่งจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แม้ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรนภาก็พร้อมที่จะก้าวต่อไป เพราะเธอรู้ว่าเส้นทางนี้คือการเดินทางที่เธอจะไม่เดินไปคนเดียวนภาหยุดยืนตรงกลางแสงแดดที่อบอุ่นการเดินทางที่ยาวนานของเธอในความมืด และความไม่แน่ใจได้สิ้นสุดลงแล้วทุกย่างก้าวของเธอที่เต็มไปด้วยความกลัวและคำถามตอนนี้กลับกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ท้องของเธอยังคงเคลื่อนไหวเบาๆทุกครั้งที่เธอหายใจมันเหมือนกับการยืนยันว่าเธอกำลังเดินในเส้นทางที่ถูกต้องไม่ใช่แค่เพื่อเธอเอง แต่เพื่อชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใน เธอมองไปยังเส้นขอบฟ้าที่ไกลออกไปแสงจากพระอาทิตย์ กำลังตกกระทบกับท้องฟ้าทิ้งร่องรอยของความหวังและความเชื่อมโยงที่ไม่อาจเห็นได้ด้วยตาเปล่า ทุกการเลือกนำมาซึ่งการเริ่มต้นใหม่นภาพูดเบาๆกับตัวเองสัมผัสถึงความสงบที่แผ่ซ่านในหัวใจ เธอไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่อย่างหนึ่งที่เธอมั่นใจคือเธอจะไม่ยอมแพ้ แสงจากฟ้ายังคงส่องสว่างลงมาขับไล่ความมืดและความกลัวทิ้งไปนภายิ้มให้กับตัวเอง ฉันพร้อมแล้ว เสียงลมหายใจของเธอดังก้องในอากาศทุกอย่างในโลกนี้เหมือนจะหยุดนิ่งเหลือเพียงแค่ความรู้สึกที่อยู่ภายในใจของเธอ เธอหันกลับไปมองอีกครั้งหนึ่งเห็นทุกสิ่งที่เคยเป็นและทุกสิ่งที่เธอเคยผ่านมันมา และเธอก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ทุกการเลือกที่เธอทำในวันนี้ จะเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามในวันพรุ่งนี้นภารู้ว่าการเดินทางนี้จะไม่ง่าย แต่มันจะเต็มไปด้วยความหมาย และเธอก็ไม่เคยเดินไปเพียงลำพัง ในที่สุดความสงบก็เข้ามาแทนที่ความสับสนและการเดินทางของเธอจึงได้สิ้นสุดลงณจุดเริ่มต้นใหม่